ครับสวัสดีครับผม ก็วันนี้มาคุยเรื่องของ สัญชาตญาณของต้นไม้ น่าจะประมาณนั้น เหมือน เขาจะรู้นะครับผมว่า เขาควรจะไปด้านไหน ไม่ควรจะไปด้านไหน อันนี้คือต้น องุ่นแบล็กโอปอที่สั่ง ตอป่าเสียดตาพันดีมาครับ มาคุยเรื่องของสัญชาตญาณ คือ ลำต้น ที่เลี้ยงขึ้นมาแล้วก็ ให้เขามี กิ่ง อาร์ม ไปซ้ายขวานะครับผม ทีนี้พอกิ่งอาร์มไปแล้วมันจะมีกิ่ง เคนที่แตกออกไป ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ผมต้องการเพียงแค่ฝั่งเดียว ฝั่งที่จะยื่นไปทางราวที่ผมทำไว้ ฝั่งเดียวคือ สมมติว่ากิ่งด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งด้านขวาด้านซ้ายผมจะไม่เอาผมก็จะเด็ดทิ้งออกไป อันแรกออกขวาอันที่สองออกซ้ายผมก็เด็ดทิ้ง อันที่สามออกขวาอันที่สี่ออกซ้ายผมก็เด็ดทิ้ง คือจะเอาด้านเดียว ผมเด็ดประมาณ3ครั้ง กิ่งฝั่งด้านซ้ายผมเด็ดประมาณ3ครั้ง ฝั่งด้านนี้เหมือนกัน ถ้าฝั่งด้านนี้ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งซ้ายเด็ดทิ้ง ฝั่งขวา ก็ประมาณ3ครั้งเหมือนกันไม่เกิน4ครั้งตรงนี้ หลังจากนี้ ผมไม่ต้องเด็ดเลยนะครับผม สัญชาตญาณเหมือนเขารู้ว่าเราไม่ได้ต้องการอีกฝั่งหนึ่ง หรือเหมือนเขารู้ว่า ไปฝั่งหนึ่งอ่ะ มันไม่มีที่จะยึดเกาะ แต่ไปอีกฝั่งหนึ่งมันจะมีที่ยึดเกาะ เขาก็เลยไม่ออกไปเลย หลังจากเด็ดประมาณ3ครั้ง4ครั้ง ก็ไม่ต้องเด็ดเลยคือเขาไม่ออกไปเลยเขาออกแค่ฝั่งเดียวตลอด ออกฝั่งเดียวตลอดเหมือนเขารู้ว่า ไม่ได้ต้องการอีกฝั่งหนึ่ง ต้องการอีกฝั่งหนึ่ง อาจจะมีบ้างครับนานๆครั้งที่จะออกมา ก็จะเด็ดทิ้ง แต่แทบจะไม่ออกเลย ออกจะมาแค่พวก ก็อะไรพวกหนวด มันก็จะตัดทิ้ง แต่กิ่งเนาะ ก็ละกิ่งเคนไม่ออกเลยนะผมออกฝั่งเดียวเลยสัญชาตญาณ ของต้นไม้เหมือนเขารู้ว่าไปอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าในเมื่ออีกฝั่งหนึ่ง โดนเด็ดทิ้ง ครับผม ก็โอเคครับผม อันนี้แบล็กโอปอ ก็มี ปัญหาเรื่องเชื้อราบ้างครับผม เชื้อราสนิม ซะส่วนใหญ่ แต่พวกแมลงก็จะใช้พวกสารชีวภาพ ชีวพันธุ์ประมาณนี้ครับผม ก็เพื่อความปลอดภัยกับเรา กับสัตว์ที่เป็น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับผม ยังไม่ใช้สารเคมี ถามว่าเอาอยู่ไหมเอาไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ ก็ยังโดนอยู่นะครับผม แต่ก็ ลด คือหลังจากฉีดประมาณสัก2 วัน 3 วันอะ เหมือนกับว่าโดนฝนตกบ่อย พวกสารที่เราฉีดไว้มันก็หมด แมลงก็ลงกิน ก็ฉีดประมาณสัก5 วัน 6 วัน 7 วันครั้ง ก็ ดีหน่อยครับผม ไม่เหมือนแรกๆไม่ใช้เลย เละ โดนกินเละเทะหมด แมลงปีกแข็งเยอะ โอเคครับผม แค่นี้ก่อนนะครับผมอันนี้คือแบ็กโอปออีกสักระยะหนึ่ง ครับผมสวัสดีครับ